สวัสดีครับ ก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็คือตัว AIT นะครับ ก็ประกาศกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ย ออกมาลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทนะครับ ก็เป็นผลมาจากยอดขายที่ลดลงนะครับ ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year เนื่องจากการส่งมอบงานที่น้อยนะครับ ขณะที่ margin เองก็อ่อนตัวลงเหลือ ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการตั้งสำรองค่าปรับงานล่าช้าเข้ามา ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ แต่ก็พบว่าส่วนแบ่งขาดทุนจากเงินลงทุนก็เพิ่มขึ้นด้วย สี่ ล้านบาทนะครับ ผู้บริหารแจ้งว่าแนวโน้มการประมูลงานมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ หลังภาครัฐ เข้ามาดูแลมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โครงการที่มีมูลค่าขนาดใหญ่เนี่ยยังไม่เห็นความชัดเจนว่าจะมีการประมูลได้เมื่อไหร่นะครับ แต่โครงการที่มีมูลค่าไม่สูงนักเนี่ยเริ่มเห็นมีการประมูลมากขึ้น ปัจจุบันนะครับ บริษัทมีงานในมือหรือ backlog เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับ คาดจะรับรู้รายได้ในปีนี้เนี่ยราว สองพัน ล้านบาทนะครับ และอยู่ระหว่างประมูลงานอีก สองร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับ การประชุมครั้งนี้เนี่ยทางฝ่ายยังมีมุมมองไม่ต่างจากเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงคาดการรายได้อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทหรือโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่กำไรก็ยังคาดไว้ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทหรือโต สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับแผนการลงทุนใหม่นะครับ เช่นการร่วมทุนกับอีก สอง บริษัทในการจัดตั้งศูนย์ Data Center นะครับ มูลค่าเงินลงทุนราว สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท คาดว่าจะเริ่มดำเนินงานได้ภายในไตรมาสหนึ่งปี หกสิบ นะครับ ส่วนการจับมือร่วมงานกับ ไอ เน็ต นะครับ ทางฝ่ายทางบริษัทเนี่ยจะ เป็นตัวแทนขายให้กับบริษัทดังกล่าวนะฮะ ในขณะที่การดำเนินงานในต่างประเทศนะครับ โครงการเคเบิลใต้น้ำ ที่พม่าล่าช้ากว่าแผนเดิมค่อนข้างมากนะฮะ เนื่องจากที่ผ่านมาติดปัญหาเรื่องผู้ร่วมทุน ซึ่งปัจจุบันได้ผู้ร่วมทุนใหม่แล้วนะครับ สำหรับโครงการดังกล่าวบริษัทได้ใบอนุญาตในการดำเนินงานในประเทศดังกล่าว ซึ่งมีอายุสัมปทานนะครับ สิบห้า ปี ส่วน International Gateway นะครับ ยังไม่ได้รับใบอนุญาตเนื่องจากคอรอมอนะครับ ยังไม่ได้อนุมัติโครงการดังกล่าว คาดการดำเนินงานในปี ห้าเก้า จะฟื้นตัวได้จากงานในมือที่มากขึ้นนะครับ หากเทียบกับปีก่อนหน้าอีกทั้งอัตราผลตอบแทนนะครับ ที่ราว หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปียังเป็นตัว ยังเป็นปัจจัยบวกนะฮะต่อราคาหุ้นให้แข็งแกร่งนะครับ ก็ ปรับเพิ่มคำแนะนำนะครับ เป็นทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานของ AIT เราให้ไว้ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ตัว BDMS นะครับ ก็เตรียมก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มทยอยอัปเกรดโรงพยาบาลในเครือหลักนะครับ เก้า แห่งนะครับ จาก จากทุกภูมิภาคของประเทศนะครับเนื่องจากจะให้เป็นศูนย์หลักของตัว Center of Challenge Network นะครับซึ่งปัจจุบันศูนย์นี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็พร้อมเปิดให้บริการได้ในปี หกสิบเอ็ด นะครับคาดจะเห็นผู้ป่วยต่างชาติทั้งแถบเอเชียแล้วก็เอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็จะเข้ามาใช้งานสูงขึ้นต่อเนื่องนะฮะก็หนุนให้สัดส่วนผู้ป่วยต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญซึ่งจะส่งผลให้ margin ในระยะยาวเนี่ยดีขึ้นนะครับ แม้เป้าหมายการมี โรงพยาบาลห้าสิบแห่งนะครับภายในปีหกสิบเอ็ดอาจจะล่าช้านะฮะจากภาวะเศรษฐกิจในประเทศที่ยังอ่อนแอกอบกับจำนวนโรงพยาบาลในเครือในปัจจุบันยังเพียงพอต่อการรองรับผู้ป่วยอยู่นะครับแต่ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้ ละทิ้งเป้าหมายนะครับก็ยังคงทยอยเพิ่มจำนวนโรงพยาบาลในเครือแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับซึ่งล่าสุดก็มีแผนจะเปิดโรงพยาบาลนะครับกรุงเทพสุราษฎร์นะครับเป็นแห่งที่สี่สิบสี่นะครับในขณะที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับเราก็คาดว่าจะพร้อมให้บริการได้ในปีหกสิบนอกจากนี้ยังมีการขยาย capacity เพิ่มในโรงพยาบาลนานาชาติภูเก็ตในด้านศัลยกรรมพลาสติกนะครับ ซึ่งจะเปิดให้บริการได้ในเมษาปีห้าเก้านะครับ โดยสำหรับแนวโน้มในไตรมาสสองนะครับรายได้อาจจะอ่อนตัวลง Q on Q นะฮะเนื่องจากเป็นช่วง low season แต่หากเทียบ year on year แล้วเนี่ยเบื้องต้นคาดรายได้ดังกล่าวเนี่ยจะโตขึ้นราว เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกอบกับในช่วงของครึ่งปีหลังเองยังเป็นช่วง high season นะฮะก็คาดว่าจะช่วยหนุนให้กำไรเติบโตอย่างต่อเนื่องทางฝ่ายก็ยังคงประมาณการกำไรในปีห้าเก้านะครับว่าจะขยายตัว สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบ year on year มาอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับแนะนำทยอยซื้อนะครับเราให้ราคาพื้นฐานของตัว BDMS ไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ตัว BA นะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาสหนึ่งออกมาก็โตได้ดีนะครับโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านนะครับจากปัจจัยของราคาน้ำมันที่ลดลงหนุนด้วยผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยในไตรมาสหนึ่งเองเนี่ยรายได้จากการดำเนินงานโต สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากหนึ่งนะฮะรายได้ ผู้โดยสารโต สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จากผู้โดยสารที่โต สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Load Factor เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายได้ต่อบริการปริมาณการผลิตเนี่ยโตขึ้น สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสองก็คือรายได้จากการขายและบริการโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะพบว่าครัวการบินรายได้ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ไปได้บริการภาคพื้นดินที่โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้ามาช่วยหนุนไว้นะครับสามก็คือรายได้ค่าบริการ ค่าระวางขนส่งเนี่ยโต เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สี่นะครับค่าบริการผู้โดยสารโต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากผู้ใช้บริการสนามบินสมุยสุโขทัยแล้วก็ตราดที่เพิ่มขึ้นในขณะที่ต้นทุนจะพบว่าเพิ่มขึ้นแค่เพียง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อานิสงส์มาจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงไปถึง สามสิบ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าในด้านอื่นจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะค่าซ่อมแล้วก็ค่าตอบแทนพนักงานที่เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวโน้มในช่วงที่เหลือนะครับอย่างของปีเนี่ยยังมองเป็นบวกนะครับโดยเมษาผู้โดยสารยังคงโตได้ราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกทั้งการท่องเที่ยวที่มีทิศทางที่เติบโตอยู่นะครับโดยในเดือนเมษาแล้วก็ หนึ่งถึงสิบสี่ พฤษภาผู้ใช้บริการสนามบินของ เอ โอ ที เนี่ยยังโตอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ยังอยู่ในทิศทางเดียวกับ Booking นะครับของตัว BA ที่โต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่านะฮะจะยังเห็นทิศทางผู้โดยสารเนี่ยเติบโตต่อเนื่องนะครับโดย BA ก็จะมีการเปิดเส้นทางบินใหม่ด้วยนะฮะทั้งในไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสามรวมไปถึงการเพิ่มความถี่ ของเที่ยวบินนะครับในหลายเส้นทางการหา codeshare partner ก็ยังคงมีอยู่นะครับโดยในไตรมาสหนึ่งได้มาแล้วหนึ่งรายนะครับคาดว่าที่เหลือจะได้อีกสี่รายนะครับส่วนต้นทุนก็ยังจะเห็นต้นทุนซ่อมบำรุงนะครับที่อยู่ในระดับสูงนะครับในปี ห้าเก้าหกศูนย์ อันนี้ก็เป็นไปตามแผนการซ่อมบำรุงใหญ่นะฮะและส่วนอื่นที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนเครื่องบินที่จะรับเพิ่มเข้ามาอีกห้าลำนะครับแต่ต้นทุนน้ำมันที่ลดลงเนี่ยจะเป็นตัวรั้งเอาไว้ให้การปรับเพิ่มขึ้นของต้นทุนรวมเนี่ย ไม่ได้สูงมากนักนะครับ ทางบริษัททางฝ่ายนะครับปรับคาดการณ์รายได้การดำเนินงานของ BA มาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะฮะแล้วก็ปรับต้นทุนลงจากไตรมาสหนึ่งที่ต่ำกว่าคาดไว้ก็ปรับกำไรสุทธิขึ้นมาอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับราคาพื้นฐานปรับขึ้นมาเป็น สามสิบ บาทจากการปรับกำไรขึ้นแล้วก็มูลค่าของตัวการลงทุนใน BDMS เพิ่มขึ้นจากการปรับ ราคาพื้นฐานนะครับ ตัว CK นะครับแนวโน้มเซ็น งานเซ็นใหม่นะครับยังสดใสนะฮะทางบริษัทตั้งเป้าประมูลโครงการใหม่ ห้าร้อยพันล้านบาทนะครับโดยคาดหมายงานเซ็นใหม่เนี่ยราวหนึ่ง หนึ่งร้อยพันล้านบาทนะหรือก็คือ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของการประมูลอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าว่าทางบริษัทคงเป้ารายได้ปีนี้ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด พันล้านบาทนะครับโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยอาศัยการส่งมอบงานในมือ ล่าสุดที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า พันล้านบาทนะอย่างไรก็ตามจากการประชุมนักวิเคราะห์เมื่อวาเมื่อวาวัน พฤหัสนะครับทางบริษัท กำลังรอการเซ็นงานส่วนเพิ่มเขื่อนสยบุรีอีก สิบสี่พันล้านบาทนะซึ่งได้มีการก่อสร้างไปแล้วนะครับเมื่อมีการเซ็นสัญญาในไตรมาสสองทางบริษัทก็จะสามารถบันทึกรายได้จากงานส่วนเพิ่มนี้ได้ในปีนี้นะครับก็คาดหมายส่วนเพิ่มนี้จะเพิ่มรายได้ให้เกินเป้าหมาย กับโอกาสที่จะไปถึง สี่สิบพันล้านบาทนะครับทางฝ่ายประเมินรายได้นะครับรวมงานส่วนเพิ่มข้างต้นที่ สี่สิบพันล้านบาทหรือโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year ในขณะที่ margin ยังทรงตัวได้นะครับในเวลาเดียวกันทางบริษัทยังสามารถลดดอกเบี้ยจ่ายปีนี้ได้เหลือแค่ หนึ่งพัน ล้านบาทจากปีก่อนที่ หนึ่งจุดห้า พันล้านนะครับหลักก็มาจากในเรื่องของการตั้งพักดอกเบี้ยเป็นหลักนะครับ ทางบริษัทเองยังคาดว่าจะรับรู้รายได้เงินลงทุนได้มากขึ้นนะฮะตามสัดส่วนที่ถือมากขึ้นในบริษัทร่วมบริษัทย่อยต่างๆนะครับ คาดหมายกำไรปกติจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พันล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year ซึ่งทางฝ่ายปรับประมาณการเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อสะท้อนแนวโน้มรายได้ที่ดีขึ้นนะครับทางฝ่ายยังเลือก CK เป็นหุ้นที่ดีสุดในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะฮะโดยแนวโน้มการเซ็นงานใหม่ยังไปได้ดีมากนะครับและก็คาด และก็ความแตกต่างของบริษัทในการมีกำไรจากเงินลงทุนมาถัวความเสี่ยงจากธุรกิจรับเหมานะครับล่าสุดนะครับทางฝ่ายก็มีการปรับเพิ่มราคาพื้นฐานนะครับบนวิธีทำ of the Part เป็น สามสิบเอ็ด บาทนะครับการปรับเพิ่มประมาณจากการปรับเพิ่มประมาณการปีนี้นะครับยังคงคำแนะนำซื้อตัว CK นะครับ ตัว STA นะครับไตรมาสหนึ่งพลิกมาขาดทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกล้านบาทนะครับแม้ไตรมาสนี้ปริมาณขายจะทำสถิติสูงสุดถึง สามจุด หก สาม แสนตันนะครับหรือเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับปริมาณขายให้กับลูกค้าจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาขายเฉลี่ยไตรมาสนี้เนี่ยลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยส่งผลให้ยอดขายเพิ่มขึ้นเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ margin เนี่ยอ่อนตัวลงเหลือ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากราคาที่ลดลงมากกว่าต้นทุนที่ลดลงนะครับอีกทั้งค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารก็เพิ่มขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณการขายที่สูงขึ้นทำให้มีค่าใช้จ่ายในการส่งออกมากขึ้นนะครับรวมไปถึงค่าใช้จ่ายพิเศษในการฟ้องร้องอีกสามล้านยูโรนะครับ ขณะที่ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดล้านบาททางฝ่ายคาดแนวโน้มการดำเนินงานในไตรมาสสองจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเทียบ Q on Q นะฮะจากแนวโน้มราคายางที่ปรับสูงขึ้นนะครับอีกทั้งปริมาณขายยังอยู่ในระดับใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาแต่ในครึ่งปีหลังยังเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายนะครับในการบริหารจัดการวัตถุดิบนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ผันผวนนะครับแต่ก็คาดหวังว่าจากการเจรจาและทำข้อตกลงระหว่าง ผู้ส่งออกสามรายหลักนะครับก็คือไทยอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียนะครับที่จะมีมาตรการควบคุมปริมาณการส่งออกยางนะครับ จำนวน หกจุดหนึ่งห้า แสนตันในระหว่าง หนึ่ง มีนาถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะครับรวมถึงมาตรการส่งเสริมให้นำยางมาใช้ในประเทศมากขึ้นจะเป็นปัจจัยหนุนให้ราคายางเนี่ยทรงตัวนะครับทางฝ่ายได้ปรับประมาณการนะครับจากเดิมโดยปรับปริมาณการขายเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสาม ล้านตันนะครับราคาขายเฉลี่ยลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Margin ทรงตัวเทียบ year on year อีกทั้งจะมีการปรับค่าใช้จ่ายและบริหารเพิ่มสูงขึ้นก็ปรับกำไรมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ ล้านบาทหรือลดลง หกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ แม้การดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งที่ออกมาอาจจะสร้างความผิดหวังนะครับ กับตลาดไปบ้างแต่คาดว่าแนวโน้มราคายางที่ปรับตัวขึ้นจะหนุนให้การดำเนินงานในไตรมาสสองเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ปรับเพิ่มคำแนะนำนะครับของตัว STA มาเป็นทยอยซื้อนะครับคงราคาพื้นฐานนะครับของปี ห้าเก้า ไว้ที่ สิบสอง บาทนะครับ สำหรับ Market News นะครับ Makro นะครับ แนวโน้มในไตรมาสสองนะครับยังอ่อนตัวนะครับกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยปรับตัวลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะฮะจากการบริโภคที่อ่อนแอนะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม Non Food นะครับ ต้นทุนขายแล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นจากการเปิดสาขานะครับปรับปรุงระบบ ไอ ที นะครับย้ายสำนักงานนะครับ แล้วก็ Same Store Sales Growth เนี่ยยังบวกได้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ Year on Year ในขณะที่ Gross Margin เนี่ยลดลงไป หนึ่งร้อย basis point นะครับมี มีเปิดสาขาใหม่ขึ้นอีกสี่แห่งนะครับในเดือนพฤษภาคมนะฮะจะเปิดสาขา เปิดสาขาไปแล้วอีกหนึ่งแห่งนะฮะแล้วก็คาดว่าจะเปิดได้อีกอย่างน้อยหกแห่งทั้งในปี ห้าเก้า นะครับสำหรับ สอง คิว ห้าเก้า คาดจะเห็นการแข่งขันรุนแรงขึ้นนะฮะส่งผลต่อยอดขาย ส่งผลต่อยอดขายนะฮะ ขยายตัวแต่ว่า Gross Margin อาจซึมลงนะฮะด้าน เอส จี แอนด์ เอ Ratio ยังสูงอยู่นะครับ โครงการต่างประเทศนะครับ เอ อี ซี บวกสามนะฮะกำลังเจรจาหา เจ วี Partner คาดนะฮะชัดเจนขึ้นในไตรมาสสองนี้โดยสรุปคาดในไตรมาสสองยังไม่สดใสนะฮะโดยทางฝ่ายปรับคาดการกำไรในปี ห้าเก้า ลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือทรงตัวเทียบ Year on Year นะฮะราคาพื้นฐานปรับลงมาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับก็แนะนำนะครับทยอยซื้อตัวแมคโครนะครับก็จบในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ